รายได้บนโลกมีแค่ 2 แบบเท่านั้น Active Income คือต้องทำถึงได้เงิน ไม่ทำก็ไม่ได้เงิน ส่วน Passive Income คือคุณไม่ทำคุณก็ยังได้เงิน ซึ่งวันนี้ถ้าเลือกได้คุณก็เลือก Passive Income ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกัน Active Income ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทั้ง Act และ Active ถึงจะได้ คือคุณต้องเอาแรงกับเวลาของคุณเนี่ยไปแลกเงินโดยตรง แปลว่าวันนี้ถ้าคุณหยุด ถ้าคุณป่วย เงินก็หายไปด้วยครับ ทีนี้มาดู passive income ที่บอกว่าไม่ต้องทำก็ยังได้เงินมันมาจากไหน มันคือการเอาแรงกับเวลาเหมือนกันเนี่ยแหละครับ ใช้แรงและเวลาเหมือนกัน แต่เอาไปสร้างทรัพย์สินหรือว่า asset เราให้ asset เนี่ยสร้างเงินแทนคุณเหมือนกัน พอมีทรัพย์สินสร้างเงินแทนคุณแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงของคุณ ไม่ต้องใช้เวลาของคุณอีกต่อไป คุณจึงหยุดได้ ตัวคุณไม่อยู่ก็ได้ คุณไปเที่ยวก็ได้ แต่ยังมีเงินไหลเข้ามาตลอดชีวิต และหนังสือเล่มนี้จะสอนว่าทำยังไงให้มี passive income ที่ massive ด้วย 6-7 หลักตลอดไป คราวนี้คำถามอะไรคืออะไรบ้างที่เป็น asset อะไรก็ได้ครับเป็น asset ไม่ว่าจะจับต้องได้หรือมองไม่เห็นได้หมดนะครับ เช่นหนังสือเล่มนี้ ก็สร้างเงินให้ผมทุกเดือนได้เหมือนกัน โดยที่ผมไม่ต้องทำก็เป็น asset ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยถ้ามีรายได้ คนละแบบชีวิตก็ต่างกันฟ้ากับเหวนะ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ active income ที่เยอะนะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณมี active income คุณจะได้ชีวิตที่หน้าตาเป็นแบบนี้ แน่นอนความสุขคือที่สุดของชีวิตใช่ไหมฮะ ทีนี้ความสุขมันต้องประกอบไปด้วย 1 คือการเงินที่ดี 2 คือต้องมีเวลา และ 3 คือต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย เห็นด้วยไหมครับว่าคุณจะสุข 100% ได้คุณต้องมีครบหมดอะเงิน เวลา แล้วก็สุขภาพ มันคือ 3 กุญแจหลักๆ ขาดอันนึงก็ไม่ได้ เช่นแบบรวยมาก100 กว่าล้านว่างทั้งวันเป็นมะเร็ง ก็ไม่ happy ใช่ไหมครับสุขภาพดีเวลาเยอะไม่มีตังค์ใช้ ก็ไม่ happy เหมือนกัน มีเงินสุขภาพดียุ่งตลอดเลย ก็ไม่ happy เหมือนกัน ประเด็นคือแบบนี้ครับ ถ้าคุณเป็น active income คุณจะไม่มีวันได้ 3 แท่งนี้พร้อมกัน นี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งนะ 20 ไป 0 ไป 20 ไป 40 ปี 60 ปี สมมติว่าตายที่100แล้วกันนะฮะอยู่ยาว ให้เห็นว่ามันไม่เคยได้พร้อมกันจริงๆอะ วัยเรียนไม่มีเงินแต่มีเวลาสุขภาพดี นี่คือช่วงของหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะเงินดี เวลาไม่เคยมี สุขภาพยังโอเค 40 50 เงินยิ่งเยอะ ยิ่งยุ่ง สุขภาพเริ่มแย่ละ 60 เกษียณ ตอนนี้ มีเงินละเพราะเก็บทั้งชีวิตเกษียณแล้วก็ว่างด้วย สุขภาพไปแล้ว แปลว่ามนุษย์คนหนึ่งอะครับ ทำงานตกประมาณ40 ปีอะ เริ่มที่20 เกษียณ60แปลว่าทำงาน40 ปี 40 ปีของการเอาเวลาสุขภาพ ไปแลกเงิน พอเกษียณก็เอาเงิน ไปเที่ยว แล้วก็หาหมอครับ นี่คือหน้าตาของ Active Income ส่วน Passive Income เป็นแบบนี้ ทำให้คุณได้ทุกแท่ง พร้อมกัน ที่สำคัญคุณไม่ต้องทำ40 ปี คุณตัดศูนย์ทิ้งเนี่ย ทำเพียงแค่4 ปี แล้วคุณได้แบบนี้เงินเวลาสุขภาพ ความสุขที่ 100% แล้วมี Passive Income 6-7 หลักตลอดชีวิต